พระเอกนายอำเภอ ชีวิตจริงเป็นท่านรองผู้ว่า ภรรยาคู่ชีวิตนาท ภูวนัย ผันใช้ชีวิตเรียบง่ายทำสวน หลายท่านคงรู้จักกันดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ อดีตพระเอกนักบู๊อย่างนาท ภูวนัย ดีกรีอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่น้อยคนยังไม่รู้ว่าเมื่อย้อนเวลากลับไปก่อนก้าวสู่การเป็นนักแสดงนั้น เป็นปีที่นาท ภูวนัยสอบปลัดอำเภอได้ เป็นจังหวะที่มีการติดต่อให้เป็นพระเอกหนังเรื่องนายอำเภอใจเพชร และได้รับบทเป็นนายอำเภอ ประจวบเหมาะกับบทในชีวิตจริงทั้งอย่างทำงานบันเทิงควบคู่กับการทำหน้าที่นักปกครอง ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวยังรับงานในวงการบันเทิงบ้าง แต่ไม่ได้บ่อยนัก โดยประวัตินายกอุดมพร คชหิรัญ หรือนาท ภูวนัย อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นนักแสดงชาวไทยที่เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช 2516 ถึง 2517 จากเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ คู่กับภาวนาชนะจิต และภัททาวดีศรีไตรรัตน์ เป็นบุตรของพันตำรวจเอกพิเศษสิริ คัชหิรัญ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา กับนางพันพิมพ์คัชหิรัญ เป็นหลานปู่ขุนจงใจหาญ ต่อมาได้ออกจากวงการบันเทิงและรับราชการจนเกษียณอายุ ในปีพุทธศักราช 2549 ในตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชีวิตส่วนตัวสมรสกับนิตยาปานถึก มีบุตรธิดารวม 4 คน หนึ่งในนั้นคือจารุศิริภูวนัย ซึ่งเป็นนักแสดงเช่นกัน ปัจจุบันยังมีผลงานทางละครเป็นระยะระยะ ประวัติการรับราชการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง นายอำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิ นายอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท นายอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา นายอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม นายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ นายอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น ปลัดอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก เป็นนักแสดงที่มีผลงานออกมาให้ได้ชมตลอด สำหรับตู่จารุศิริภูวนัย ทายาทของอดีตพระเอกดังนาท ภูวนัย ที่เจ้าตัวเผยว่าตลอดเวลาที่อยู่ในวงการ ได้ทำตามคำสอนของพ่อตลอดมา ทั้งในเรื่องวินัยการทำงาน การมีสัมมาคารวะ การไม่ล้ำเส้นใคร โดยเจ้าตัวเผยว่ากว่าจะได้เป็นนักแสดงต้องเรียนจบมหาลัยก่อน จนอีฉันเข้าวงการเป็นนักแสดงตอนจะปี 4 ละ แก่จริงๆ ห้ามไปกองถ่ายสาย ฮือ สายนับครั้งได้จริงๆ มือน่ะ ยกไปเถอะ จะแก่กว่าไม่แก่ไม่รู้ ต้องมีสัมมาคารวะ นักแสดงที่ดีต้องไม่ล้ำเส้นทับเส้นใคร อย่าขโมยซีนใครจำไว้ ถึงเราจะเป็นลูกนักแสดงและเป็นนักแสดง แต่ไม่มีใครอยู่เป็นดาวค้างฟ้าได้ตลอดไป อย่าหยิ่งลูก ทำตามทุกข้อ สำหรับจารุศิริภูวนัย ชื่อเดิมจารุศิริคัชหิรัญ เกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2519 เป็นบุตรสาวของนาท ภูวนัยและนิตยาปานถึก และมีพี่สาวชื่อว่าพิมสิริคัชหิรัน เป็นนักแสดงชาวไทยและเป็นนักแสดงละครจักรจักรวงศ์วงศ์สังกัดช่อง 7 และบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัด